สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีพิจิกในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2564 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้สำหรับชาวราศีพิจิกก็ได้ไพ่ที่ดีนะครับผม ก็ไพ่ใบนี้คือ Magician Magician ก็มุ่งบอกถึงพื้นดวงชะตาเช่นเคยนะครับผม ดวงชะตาก็จะพูดไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมก็จะมี เปลี่ยนไปนะครับผม แล้วก็อาจจะมีของเดิมอยู่บ้างก็เพื่อให้มันพูดถึงของเดิมด้วยเพื่อให้คงถึงความเป็นของเดิม ด้วยนะครับผมก็ แล้วก็จะพูดถึง ดวงจรด้วยนะครับผมดวงจรก็จะมีเดือนธันวาคมที่เราพูดถึงครั้งนี้อาจจะมีอดีตปัจจุบันอนาคตก็เน้นเดือนธันวาคมนะครับผมก็คือที่เราจะพูดถึงในครั้งนี้ก็อดีตก็คือเดือนพฤศจิกา แล้วก็อนาคตก็เดือนมกราก็ไม่ห่างจากนี้นะครับผมแต่เน้นเดือนธันวา ก็ไพ่ใบนี้ครับ The Magician นะครับผมจะบอกว่า พื้นดวงเนี่ย ราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะครับผมเป็นคนที่มีความสามารถแบบดังนี้เลยเหมือนพ่อมดใบนี้เลยผมจะบอกว่าราศีพิจิก ดาวแมงป่องตัวเล็กแต่มีความสามารถมากก็มักจะเป็นคนที่คล้ายๆเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนเห็นไหมว่าท้องฟ้าสีทอง รู้หลายๆศาสตร์โดยรวมถึงศาสตร์เวทมนต์ศาสตร์เวทมนต์คาถาศาสตร์ของขลังศาสตร์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าพอมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเขาไม่ใช่เป็นคนที่จะ หัวค่ำคือหัวโบราณอะไรอย่างนี้นะราศีพิจิกอะไรที่มาปรับปรุงใช้กับตัวเขาได้เขาเอามาใช้หมดเพราะฉะนั้นถามว่าบางทีเจออุปสรรคอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะถ้าเกิดคุณมีชาวราศีพิจิกเป็นแฟนนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกบางทีผู้หญิงอาจจะเก่งกว่าผู้ชายด้วยซ้ำสำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้หญิง ก็คือผู้หญิงเนี่ยเป็น superwoman เลยเป็นผู้หญิงที่ถ้าเกิดเจอคนผู้ชายที่แบบไม่เก่งอ่ะผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นผู้นำได้แล้วผู้ชายถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่เก่งอะไรนะคุณให้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนำไปเลยอย่าไปขัดแข้งขัดขาเขามาก แล้วผู้หญิงที่เป็นชาวราศีพิจิกผมจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถสวยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความลี้ลับนิดๆเป็นคนที่รู้จักเอาหลายๆศาสตร์มาประยุกต์กับชีวิตเหมือนกับเป็นคนที่เป็นนักปราชญ์นักปราชญ์คืออะไรสมัยก่อนบางคนเขาจะผิดว่านักปราชญ์คือแม่มดแต่ความจริงมันไม่ใช่นะแต่แม่มดก็จะมีความเป็นนักปราชญ์เหมือนกัน สมัยก่อนนะคือเป็นคนที่รู้จักจัดเจนในเรื่องของหลายๆศาสตร์ พวกสมัยก่อนเนี่ยไพ่ใบนี้เขาจึงเรียกว่าไพ่พ่อมดคือมีความเป็นนักปราชญ์ พ่อมดแต่ก่อนเขาจะศึกษาศาสตร์หลายๆศาสตร์ไว้เต็มไปหมดในหัวของตัวเขาในหัวของเขาเช่นศาสตร์เวทมนต์ศาสตร์เกี่ยวข้องกับ ศาสตร์เกี่ยวกับสังคมศาสตร์ หรือบางทีก็ศาสตร์อะไรต่างๆ ไม่ว่าเรื่องการฝึกพละร่างกายของตัวเขา ก็คือเขาเรียนรู้ทุกศาสตร์เพื่อจะใช้ในการทำให้เขามั่งคั่งร่ำรวย หรือบางทีการประสบความสำเร็จในชีวิต หรือแม้แต่เรื่องของจิตวิญญาณ นี่คือพลังของชาวราศีพิจิก แล้วพอเจออุปสรรคอะไรต่างๆนานา แทนที่เขาจะยอมแพ้แล้วล้มลงไป ราศีพิจิกก็จะเรียนรู้แล้วใช้มันอัปเกรดตัวเองขึ้นมา หรือว่าก้าวไปในสู่สถานการณ์ที่มัน จะทำให้เขาเจริญมากขึ้น ก็คือแทนที่จะเจออุปสรรคแล้วล้มไปเกิดกลับทำให้เขาเนี่ยก้าวหน้าขึ้นมามากกว่าเก่าอีก เพราะฉะนั้นเจออุปสรรคอะไรก็จะ ก้าวขึ้นมาได้ไกลกว่าเก่า และอย่างหนึ่ง ราศีพิจิกเนี่ย เป็นราศีที่ผมจะบอกเลยนะว่า ต่อให้คุณจะ เป็นยังไงเนี่ย คุณก็ยังมีความทุกข์อยู่ในเรื่องของการกังวลเล็กๆน้อยๆ เช่นบอกว่าพอคุณเจออะไรที่มันแบบผิดสังเกตคุณจะเริ่มกังวล แต่ความกังวลก็เป็นสิ่งดี ถ้าชาวราศีพิจิกคิดเพราะว่าเขาจะได้ปรับเปลี่ยนปรับตัวหรือว่ากันไว้ดีกว่าแก้ อย่างเช่นว่าเขากังวลว่าไอ้สิ่งนี้เริ่มมีความไม่มั่นคงกับตัวเองเกิดขึ้นแล้ว เขาก็จะมานั่งหาทางแก้หาทางการป้องกัน เพราะว่าพ่อมดเนี่ยเป็นไพ่ฉลาด เป็นไพ่ที่รู้ในเรื่องของธุรกิจดี ไม่ใช่เป็นคนที่นำแต่ความรู้สึกใช้แต่ความรู้สึกเพื่อที่ทำให้ ทุกอย่างดีขึ้น แต่ว่าใช้เรื่องของเหตุผล บางทีจู่ๆวันใดวันหนึ่งหลับไป แล้วก็ ฝันอะไรที่ไม่ดีแล้วสะดุ้งขึ้นมา ก็จะรู้สึกมานั่งหาทางแก้ปัญหา อาจจะไปหาหมอดู อาจจะไปหาอะไรอย่างนี้ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าชาวราศีพิจิกเป็นชาวราศีที่ชอบดูหมอมาก แล้วบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่ดูหมออย่างเดียวยังชอบเรื่องของการ consult เรื่องของการ ทำอะไรที่เกี่ยวกับมูเตลู แล้วก็ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ อะไรก็ตามเราไม่เรียกอย่างนี้ดีกว่า ไม่เรียกของมูเตลูดูหมออะไรอย่างนี้ เราเรียกว่าอะไรที่ทำให้ตัวเขาเจริญได้ อะไรที่แก้ไขสถานการณ์ได้ อะไรที่ทำให้ มันทำให้ชีวิตดีขึ้นได้เขาเอาหมด นี่คือวิถีของคนฉลาด และอย่างราศีพิจิก ไพ่ใบนี้คือนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ คนคนนี้เนี่ยมีหน้าที่ต้องแบกรับโครงการหลายบริษัท บางคนอาจจะรับผิดชอบลูกน้อง รับผิดชอบพ่อแม่ รับผิดชอบ พนักงานในบริษัท หรือรับผิดชอบภรรยา รับผิดชอบอะไร ต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบหลายคน เพราะว่าไพ่ใบนี้เห็นไหมว่ามีทั้ง ไม้เท้า มีทั้งดาบ มีทั้งถ้วย มีทั้งเหรียญ ปกติไพ่นี้คือสัญลักษณ์ประจำไพ่ ก็คือไม้ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่สองเหรียญ ไพ่อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามีทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีตัวของอาคาน่าด้วยก็คือตัวของพ่อมดคนนี้คือ Magician ก็คือมีทั้งหมดรวมกันหมด มีรวมทุกอย่างในไพ่เดียวกัน ก็คือต้องรับทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น อาชีพนู้นอาชีพนี้รวมอยู่ทั้งหมดใน Magician ก็คือเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบคนหมู่มาก ผมจะบอกว่าส่วนมากชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ใหญ่ บริษัทใหญ่ หรือแม้จะต้องรับผิดชอบลูกน้องในบริษัท มักจะได้เป็นคนที่เป็นผู้นำ คุณจะต้องเป็นผู้นำอะไรสักอย่างชีวิตของคุณไม่ได้จบอยู่การเป็นแค่ลูกน้องกระจอกกระจอกหรอก อย่างน้อยคุณต้องเป็นผู้นำครอบครัว ถ้าเกิดบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะ หรือบางคนอาจจะได้เป็นลูกน้องบางคนอาจจะได้เป็นผู้นำใน องค์กรบริษัทเล็กๆ ก็ระดับใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือบางคนอาจจะถ้าเกิดโซมีบุญมากก็อาจจะเป็นบริษัทใหญ่โตเลย แต่ถึงยังไงชีวิตของคุณไม่จบอยู่การเป็นแค่ลูกกระจอกแน่ ขึ้นอยู่กับความพยายามของคุณด้วย เพราะถ้าคุณพยายามคุณสร้างบุญ ผมแนะนำว่าถ้าชาวราศีพิจิกหมั่นให้หมั่นสร้างบุญ แล้วก็คุณไม่อดครวญว่าเฮ้ยฉันต้องรับผิดชอบอะไรฉันเหนื่อยนะอะไรอย่างนี้นะชีวิตของคุณมีแต่เจริญ ถ้าคุณ ไม่ละเลิกการให้ แล้วก็พยายามที่จะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับลูกน้อง แล้วก็ เต็มที่กับลูกน้องของคุณให้ลูกน้องของคุณได้มีสวัสดิภาพกินดีอยู่ดี อาจจะเป็นพ่อแม่ของคุณก็ได้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนรับผิดชอบพ่อแม่ หรือพี่น้องหรือญาติพี่น้องหรือใครก็ตามหรือลูกๆ หรือภรรยาของคุณ ชีวิตคุณจะไม่ยิ่งมีแต่ความเจริญร่ำรวยมากยิ่งขึ้น แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยชาวราศีพิจิก พอไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่ามีธุรกิจแล้ว ติดมือมันอาจจะหยุดไม่ค่อยได้ ก็คือหมายถึงว่าถ้าไปให้คนอื่นน่ะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะต้องทำต่อไพ่ใบนี้หมายถึงทำต่อ ธุรกิจติดมือไพ่ใบนี้หมายถึงความหมายที่เรียกว่าธุรกิจติดมือ แต่ไม่ใช่ดวงจรนะ ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือความหมายของชาว ราศีพิจิก ก็คือมันที่ผมได้ดังกล่าวมาทั้งหมดนี่คือพื้นดวงชะตานะครับผม ก็นี่คือพื้นดวงชะตา แล้วเรามาพูดถึงดวงจรกันดีกว่า แต่ยังไงชาวราศีพิจิกก็เป็นราศีที่ต้องทำนะครับผม จะเอาชนะอุปสรรคมาได้ตลอด นะครับผมเป็นชาวราศีท้องฟ้าสีทอง เป็นราศีที่ ส่วนใหญ่คุณจะไปบรรยายอะไรที่ไหน หรือว่าคุณจะไป present งานที่ไหน คุณก็มักจะผ่านฉลุยนะครับผม อย่างหนึ่งคุณทำอะไรเกี่ยวกับการงานแล้วแต่ หรือว่าจะทำงานหนักแค่ไหน คุณก็จะผ่านมันมาได้ เพราะฝีปากฝีมือ ของคุณนะครับผมเพราะไพ่นี้คือไพ่คนเก่งเราพูดได้ง่าย ๆ อะไรที่เอามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาเป็นกำลังคุณได้ หรือว่ามีแต่พันธมิตรอะไรต่างๆ ที่ว่าจะมาเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นผู้ร่วมหุ้นส่วนอะไรเราเรียกอย่างนี้นะ ก็จะเอามาเป็นพลังของตัวเองได้หมดนะครับผมเป็นคนที่เก่งเรื่องของการค้าการขายก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ทำได้เหมือนกัน เรามาพูดถึงพวกดวงเราพูดถึงดวงจรก็เน้นเดือนธันวาคมนะครับผมอย่างที่ผมพูดได้กล่าวไปแล้ว ก็ ในช่วงนี้นะครับผมจะบอกว่าธุรกิจของคุณเนี่ย ถ้าหากชาวราศี พิจิกคนไหนเนี่ยมีธุรกิจกำลังรุ่งเรืองครับ กำลังรุ่งเรืองและอาจจะมีการติดต่อร่วมหุ้นการค้าทำธุรกิจ หรือว่ากำลังจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับธุรกิจไม่รู้ว่าธุรกิจแบบไหนนะ แต่คุณกำลังจะมีการติดต่อเจรจากับใครสักคนอย่างแน่นอน และจะมีคนแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากำลังจะมีคนคล้ายๆชาวก็คือนักธุรกิจเหมือนกันแหละเข้ามาทำอะไรบางอย่างกับบริษัทของคุณพอไพ่ใบนี้เห็นไหมว่านักธุรกิจที่มีความสามารถหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้แล้วก็ตัวคนที่ลักษณะแบบนี้ก็ได้เข้ามาร่วมหุ้นส่วนทำอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันแต่ก็ต้องมีการติดต่อธุรกิจทำอะไรกันบางอย่างช่วงนี้ถ้าใครทำการค้าขาย คุณจะมีความรุ่งเรืองเป็นพิเศษเพราะไพ่ใบนี้คือเฮอร์เมสมี2แบบนะครับมี2องค์นะครับเทพของ เทพของกรีกแต่คงไม่สำคัญเท่าไหร่ก็คือมีเฮอร์เมสกับเฮอร์มิสนะครับผมมีเฮอร์เมสกับอีกใบหนึ่งเขียนว่าเฮอร์มิสความจริงมันจะออกใกล้ๆใกล้ๆเสียงใกล้ๆกัน แต่ว่าเฮอร์เมสนี่เป็นเทพเฮอร์มิสนี่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นไพ่หมายเลข9นะครับผมแต่มันไม่เกี่ยวกันหรอก แต่ผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้คือเจ้าแห่งทำธุรกิจก็คือเฮอร์เมส ก็คือเป็นเทพที่มีความสามารถในเชิงธุรกิจเป็นหลัก แล้วก็การติดต่อสื่อสารค้าขายเจรจาธุรกิจทุกประเภทนะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะให้ผลดีในเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมทางการเงินต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกำลังทำสิ่งที่ผมพูดมานี่ทั้งหมดเนี่ย ก็กำลังจะไปได้ดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผม และไพ่ใบนี้หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้เลยหรือเริ่มทำมาก่อนหรือเกี่ยวข้องกับการเรียน ก็คือไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเกี่ยวข้องกับการเรียนก็แสดงว่าคุณน่ะมีความสามารถที่จะสอบเข้าได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะทำงานจริงหรือทำงานอะไรพวกนี้เนี่ย หรือเพิ่งเริ่มทำงานก็ได้อะเพิ่งเริ่มทำงานคุณอาจจะเรียนเลขคุณอาจจะเรียนวิศวะมาแต่อาจจะไปทำสัตวแพทย์ เนี่ยแหละคือความหมายก็คืออาจจะไปทำอาชีพที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าคุณจะไปทำ เพราะไม่เกี่ยวกับสายงานที่คุณเรียนมาก่อนเพราะไพ่นี้ความหมายก็คือ ความหมายอย่างหนึ่งก็คือว่า อาชีพอิสระ อาชีพอิสระในที่นี้หมายถึงการเป็นเจ้านายก็ได้นะแต่ไม่ใช่หมายถึงเป็นลูกจ้างลูกจ๊อกใคร อาชีพอิสระหมายถึงความเป็นอิสระทางด้านการเงินหรือเป็นเจ้านายก็เป็นไปได้คือต้องทำธุรกิจใหญ่ไปเลยเพราะฉะนั้นถามหมายถึงว่าบางทีคุณอาจจะอยากจะเป็นหมออย่างเงี้ยก็นี่มันคือนี่หมอนี่ก็คืออาชีพอย่างหนึ่งนะแต่ว่า บางทีคุณอาจจะมารับกิจการช่วงต่อจากพ่อแม่ซึ่งไม่ใช่หมอนี่คือความหมายใบเนี้ย ก็คือต้องทำอาชีพที่ว่ามันเป็นอาชีพ ร่ำรวยอ่ะไม่ใช่อาชีพอะไรที่มันแบบว่าต้องมาทำเป็นแบบรับจ้างพนักงานรับจ้างแต่คุณอาจจะฝันว่าอยากจะเป็นอาชีพในฝันมันอาจจะเป็นพนักงานรับจ้างก็ได้แต่ว่าคุณจะต้องมีอันละเหตุละเหินที่ไม่ได้ทำ มันต้องมาทำเป็นอาชีพอะไรที่ว่าต้อง แบกรับภาระของพ่อแม่ ที่ว่าส่งต่อให้คุณถ้าเป็นพนักงานถ้าเป็นนักเรียนนะหรือว่าไม่ใช่นักเรียนสิถ้าเป็นนักศึกษาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่ว่าเพิ่งเรียนจบใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมาทำอะไรพวกนี้นะครับผม ก็เป็นไปได้สำหรับการทำนายแบบนี้และอย่างหนึ่งคือไพ่ใบนี้ถ้ามันจะตอบโจทย์ที่ดีก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจ นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือคนอุปถัมภ์ถ้าถามว่าถามในเรื่องของคนอุปถัมภ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ซึ่งคนอุปถัมภ์ดีครับก็จะมีคนอุปถัมภ์แบบนี้มาช่วยเหลือคุณ ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนที่ต้องการให้ผู้ชายดีๆมาช่วย เหลือตัวเองเช่นอยากได้คนลักษณะมาเป็นแฟนมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ ก็ไพ่ใบนี้เลยครับ ไพ่ใบนี้หรือบางทีก็จะมีคนลักษณะนี้เข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าทางไหนก็ตาม อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของผู้ชายช่วยเหลือก็ได้คือจะมีคนลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็น พันธมิตรหุ้นส่วนก็จะปรากฏเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผม สำหรับช่วงนี้ของชาวราศีพิจิก แต่มันน่าจะเน้นเป็นชาวราศีพิจิกเองมากกว่านะครับผม แต่พนันได้เลย นี่ผมไม่พนันดีกว่านะเพราะว่า ผมให้ 90% แล้วกันว่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ธุรกิจ ผมเน้นเรื่องธุรกิจเลยนะ ว่าท้องฟ้าสีทองอร่ามขนาดนี้การติดต่อการพูดจาการทำอะไรต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการ ลงหุ้นส่วน ว่าจะร่วมหุ้นส่วนกับคนประเภทแบบนี้ น่าจะไปได้ด้วยดีนะครับผม จบไปสำหรับดวงชะตาของคนชาวราศีพิจิกในเดือน ธันวาคมพ.ศ. 2564เพียงเท่านี้ ผมให้เปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับผมว่ามันน่าจะไปได้ด้วยดีนะครับผมถ้าได้ไพ่ใบนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่ดีมากเราก็ค่อนข้าง ขนลุกขนพองด้วยถ้าจับได้ไพ่ใบนี้เพราะมันไพ่ประจำตัวของคนที่ ทำธุรกิจด้วยนะครับผม อีกอย่างไพ่ใบนี้ยังให้ความหมายของไพ่หมอดูได้ด้วยหรือคนที่เก่งมีความสามารถพับผู้ช่วยมาช่วยคุณ อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จบไปแล้ว สำหรับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการทักลายมือดูลายมือพี่ซีก็กับผมก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้า26ที่ผมที่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ประมาณนี้ สอบถามรายละเอียดหมอดูก็ วิธีการทักเข้ามาก็สอบถามรายละเอียดสอบถามข้าครูเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณนะครับผม ดูออนไลน์ลายมือพีซีสองอย่างจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เวลาดูผมก็ เวลาทักเข้ามาก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาปกตินะครับผมก็เวลาทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านเป็นผู้โชคดีและการโทรไลน์ไปผมก็เป็นได้ นะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ ผมดูเต็มที่นะครับผมก็ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ผมดูผ่านทางโทรไลน์ก็เวลาดูใครที่ดูผมก็จะรู้นะครับผมดูเต็มที่นะครับผม ก็ มีวิธีดูอีกวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีดู2แบบด้วยกันคือ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผมก็ขอ location มาได้ขอที่อยู่มาได้ขอรายละเอียดมาได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ผมจะส่งรายละเอียดให้ไป ที่อยู่ให้ไปแล้วก็สำนักงานนี่มีดูอยู่ VIP ก็คือ VIP มีดู4อย่างในการลายมือ FC ของเฮงตัวเลขนะครับผม ก็เต็มที่จุใจกันไปนะครับผมก็ถามว่ามีใครมาดูแบบ VIP บ้างก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ระดับใหญ่โตนะครับแบบมาดู VIP คนที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นคนจากต่างประเทศอาคันตุกะจากต่างประเทศ CEO ของเมืองไทยชื่อดังแล้วก็บุคคลที่เป็นผู้จัดการใหญ่ แล้วก็ ดาราศิลปินคนที่เป็นโค้ชเองก็มีโค้ชชื่อดังของเมืองไทยเลยนะครับผมหรือบางคนก็เป็นคนใหญ่ๆโตๆมากมาย ก็เขาเหล่านั้นนะครับบางคนก็มีคนที่มีหนี้มาก่อนคนที่มีเป็นลูกจ้างเข้ามาก่อนเช่นกันแต่แรงใจในการพัฒนาตัวเองจะสำคัญมากที่สุดเพราะเขามีแรงใจในการพัฒนาตัวเองเขาจึงมีภาษีในการมาดูกับผมนะครับเพราะว่าเขานำคำที่ผมแนะนำเนี่ยไปใช้จริงเขาจึงเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นก็มีหลายคนที่พัฒนาตัวเองจนร่ำรวยไปแล้วหลายคนนะครับผมบางคนที่รวยกว่าแล้วก็ยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิม มีวิธีหนึ่งก็คือวิธีไปดูแบบธรรมดาที่สำนักงานก็ลายมือ PC จำกัดเวลาที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยก็3แบบออนไลน์แล้วก็ VIP ธรรมดาที่สำนักงาน VIP ที่สำนักงานก็อย่างที่2นะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปนี้มีประโยชน์ไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วย ก็เชื่อมั่นในการทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนก็เชื่อมั่นนะครับผม ก็ ขอลาที่เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ